นั่งจำนวนจำกัดโทร 02 736 8444-6 แถมฟรี องค์จตุคามรามเทพ เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
Eat Play Love จากการที่บาหลีเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูด บริษัท NK Express Travel จะขอนำท่านตามรอยอีมนลักที่บาหลี 4 วัน 3 คืน เที่ยวซาฟารีพาร์ค ชม เสือขาว สิงโตภูเขา ลิงอุรังอุตัง มังกรยักษ์โคโมโด ขี่อูฐกลางทะเลทรายเทียม ชมโชว์นกแสนรู้ นั่งรถแทรมเข้าป่าซาฟารี ถ่ายรูปกับพิริแกน ร่องเรือชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลิ้มรสอาหารทะเล ริมหาดชาวประมง ชมโชว์สุดหรู พร้อมช้อปปิ้งที่ตลาดอุบุดและย่านทันสมัยใจกลางเมือง ด่วนกลุ่มพิเศษกับเจ้าแม่บาหลีแนนซี่ทรัพย์สมัย และซุปเปอร์สตาร์นัดดาวิยการ เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
NK Express Travel นำท่านสัมผัสภูเขาไฟมหัศจรรย์โบรโม บนเทือกเขาแห่งสวงสวรรค์พีนาจากัน ชมปากปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่หลับรอวันปะทุ ขี่ม้าบนเทือกเขา สัมผัสบรรยากาศสวิสแห่งเอเชีย ท่ามกลางดอกไม้พันไม้เมืองหนาวที่งดงาม พักบนรีสอร์ทหรู เที่ยวสุราบายา ท่าเมืองส่งออกอันดับหนึ่ง ชมเรือดำน้ำรัสเซีย ท่าเรือดัช และพบกับมังกรยักษ์กินคนยุคดึกดำบรรพ์โคโมโด ที่มีเพียงแห่งเดียวในโลกที่สุราบายาช้อปปิ้งกับสินค้าส่งออกราคาถูก จองด่วนตอนนี้ 02 736 8444 ถึง 6 และ 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เกาะลันเตา 3 วัน 2 คืนในราคา 19,900 บาท ตามรอยเส้นทางแห่งธรรม วัดโป่หลิน หมู่บ้านหนองปิง นมัสการพระเจ้าหวังต้าเซียน สนุกสนานในดิสนีย์แลนด์ แดนหรรษาและเทพนิยาย การล่องเรือเฟอร์รี่ช้อปปิ้งให้จุใจที่ถนนนาธาน สินค้าเอาท์เลทราคาโรงงาน ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ข้ามขุนเขา ชมทัศนียภาพเกาะลันเตา สิ่งเหล่านี้พบได้ใน ตะลุยฮ่องกงมิติใหม่ 45 สายแรกในราคา 19,900 บาท 0 2736 8444-6 หรือ 085 939 9909
NK Express Travel ขอนำท่านสู่เวนิสตะวันออกเอเชียใกล้แค่นี้ นำท่านเที่ยวเวเนเทียน นครเวนิสแห่งมาเก๊าเนรมิตนครเวนิสมาไว้ที่เวเนเทียน ชม ท้องฟ้าจำลองสีครามที่งดงามตระการตา นั่งเรือกอนโดราพร้อมเสียงขับกล่อมจากนักร้องประจำเรือ ล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพสองข้างทางของนครเวนิส ในบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเจ้าแม่กวนอิม เที่ยวโบสถ์เซนต์พอล อดีตอาณานิคมของโปรตุเกส ช้อปปิ้งย่านเซนาโดสแควร์ เที่ยวมาเก๊า แถมเซินเจิ้น มาบุญครองจีน ช้อปปิ้งสินค้ามากมายที่รอวู ในราคาพิเศษสุด 20 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสู่อารยธรรม 3,000 ปีแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เยือนอียิปต์ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ ล่องแม่น้ำไนล์พร้อมชมระบำ belly dance ล่องเรือสำราญ เที่ยวเมมฟิส รูปปั้นรามเสสที่สอง สฟิงซ์กลางแจ้ง ซักคาราพีระมิดขั้นบันได สุสานแห่งกษัตริย์ มหาพีระมิดกีซาขี่อูฐกลางทะเลทราย ชม สฟิงซ์ยักษ์หน้าพีระมิด กรุงไคโร พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ช้อปปิ้งที่ตลาดคาลิลีบาซาร์ป้อมซิตาเดล 10 สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ลดทันที 2,000 บาท 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสู่ดินแดนสี่ฤดู เที่ยวเกาหลี ดินแดนดอกไม้และใบไม้เปลี่ยนสี ตามรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลี เยือนกรุงโซล ดิสนีย์แลนด์เกาหลีเอเวอร์แลนด์ พระราชวังโบราณ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ภูเขานำซาน และตึกที่สูงที่สุด 63 ชั้น ชมแหล่งสกีและสะพานหิมะช่วงหน้าหนาว พร้อมช้อปปิ้งที่ย่านทงเดมุน อิเทวอน ลิ้มรสไก่ตุ๋นโสม หมูย่างเกาหลีขนาดแท้และดั้งเดิม ตามรอยแดจังกึม เที่ยวบ้านสีฤดูและเกาะนามิ ในราคาโปรโมชั่น 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว ขอนำท่านสู่กรุงปักกิ่ง เมืองประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และอลังการของประเทศจีน นำท่านเยือนกรุงปักกิ่ง สัมผัสวัฒนธรรมและอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ชมกำแพงเมืองจีน พระราชวังกู้กง หรือพระราชวังต้องห้าม จัตุรัสเทียนอันเหมิน หอบูชาเทพยดาและบวงสรวงเทียนฐาน วัดรามะ พระราชวังฤดูร้อนของพระนางซูสีไทเฮาทะเลสาบและเรือมังกรในพระราชวังช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดพื้นเมืองและตลาดรัสเซีย โชว์กายกรรมปักกิ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ ลิ้มรสเป็ดปักกิ่งต้นตำรับที่อร่อยเลิศพิเศษแถมกระเป๋าสวยหรู
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 0 2736 8444 6
It's very popular for city tour in Jakarta
อ่าฮะ
to see and visit Chinatown, Old Town,
อ่าฮะ
and all harbor of Jakarta. Name is Sunda Kelapa.
ซุนดาคาราบะ ก็วันนี้นะคะคุณจิงหวานะคะก็จะพาแนนนะคะไปเที่ยวเมืองเก่านะคะไปดูท่าเรือเก่าๆที่จาการ์ตาค่ะเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นจาการ์ตาเคยเป็นอาณานิคมของดัชนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะไปดูเมืองเก่าที่จาการ์ตากันค่ะนะคะวันนี้เรามีคุณจิงหวานะคะเป็นspecial MC ค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยค่ะ How many year of here?
Around 200 years old.
More than ประมาณ200-300 ปี นะคะอันนี้ก็เป็นเมืองเก่า ก็เหมือนไชน่าทาวน์ทางบ้านเรา แต่ที่นี่เนี่ยคนจีนจะเยอะนะคะจาการ์ตาถือว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียค่ะ เป็นเมืองสำคัญอันดับหนึ่ง นะคะอินโดนีเซียก็มีเกาะประมาณ 17,000 กว่าเกาะ ถือว่าเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ คนที่จาการ์ตานะคะนับถือนิกายอิสลาม นิกายซุนนีไรสลามอะลัยกุม นะคะ The population more than 300 million, right?
More than 230 million.
อ๋อที่จาการ์ตาเนี่ยก็จะมีคนอยู่ประมาณ2.5 ล้านกว่า ตอนนี้ก็เกือบ3 ล้านแล้วนะคะก็ถือเป็นเมืองใหญ่ที่สุด
Jakarta is 10 million, what?
อ่าฮะที่จาการ์ตาเนี่ย
Total Indonesia 10 million.
10 ล้านนะคะแต่ทั่วประเทศอินโดนีเซียประมาณ300กว่าล้าน เขาบอกประมาณ250กว่าล้าน แต่ณปัจจุบันนี้คิดว่าคงเกินนะคะ เพราะที่นี่เขาจะไม่มีการfamily planning นะคะเขาจะมีประชากรค่อนข้างเยอะ ที่นี่นับถือศาสนาอิสลามนะเช้าๆก็มีสลามอะลัยกุล <laughs> นะคะมีคริสต์นะคะ
Assalamualaikum.
แล้วก็มีคนจีนอยู่บ้าง ก็มุสลิมประมาณ 85%นะคะ อันนี้คือย่านไชน่าทาวน์นะคะก็คึกคัก เป็นย่านเมืองเก่าก็เรียกว่าโอลด์ทาวน์นะคะ ก็จะมีท่าเรือนะคะเก่าแก่
นะคะตอนนี้แนนอยู่ที่จาการ์ตา Museum นะคะ สมัยก่อนเนี่ยกรุงจาการ์ตาเนี่ยเขาเรียกว่าปัตตาเวียนะคะข้างในก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจาการ์ตาสมัย 200 กว่าปีค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นเขตเมืองเก่าค่ะ เพราะฉะนั้นมาเที่ยวจาการ์ตาแล้วนะคะต้องมาเขตเมืองเก่านะคะ มาท่าเรือเก่าของดัชนะคะ แล้วก็มาพิพิธภัณฑ์จาการ์ตาค่ะเขามีเสียงเพลงเพราะมากมายเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นะเขาเรียกว่า Old Town ไม่ว่าจะเป็นที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แล้วก็
This is our kantor pos. It mean stamp.
yeah ไปรษณีย์อันนี้เป็นตึกเก่า 200 year, right?
200 years.
Yeah, อ่าฮะ It's Jakarta Museum วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ คนก็จะมาเยอะ เราก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในพิพิธภัณฑ์เก่าของจาการ์ตา Is called Batavia, right?
West Coast.
Batavia.
Jakarta. The past name Jakarta is Batavia.
Yeah. What you call for this place?
Fatahila. We call Fatahila.
Fatahila.
Fatahila. Fatah.
Watahila. Watahila.
No, bukan wa. Fah. Fatahila.
Fatahila.
Yeah.
อ๋อ
Fatahila Museum.
Fatahila Museum.
Oh, now we call Old Town area.
อ่าฮะแถวนี้เขาเรียกว่า Old Town Area อ่าฮะ
ก็ปกติเนี่ยจะต้อง ขี่จักรยานแล้วก็มีหมวกนะเรามีหมวกแล้วนะถ้าเราจะเอาหมวกของเขาเนี่ย ก็ไม่ได้เขาก็จะมีคิดสตังค์ออก ไม่ได้ ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ เขาก็จะมีจักรยานให้นักท่องเที่ยวขี่รอบๆ การขี่จักรยาน ดูสังขารขอถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วกันนะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้สำหรับผู้หญิงอันนี้สำหรับคนซ้อน สมัยก่อนเนี่ยดัตก็ใช้หมวกแบบนี้
Yeah, using this one.
นะเขาก็จะจำลองมาเหมือนเป็นเมืองเก่านี่คือพิพิธภัณฑ์หุ่นกระบอกของจาการ์ตา อ๋อ นี่เหรอ อันนี้หินสมัยโบราณนะ
Ah,
ก็ถ้ามา city tour เนี่ยก็จะพาเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ นะคะ จากโอทาวแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูท่าเรือสมัยโบราณของ สมัยที่ยังเป็นอาณานิคมของดัตช์เลยค่ะ
this is almost
อันนั้นเป็น
Zaman Belanda tuh bisa terbuka.
สะพานเก่าแก่ที่สุดในกรุงจาการ์ตา ซึ่งสมัยก่อนเนี้ย ที่นี่เขาเรียกว่าปัตตาเวีย หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นจาการ์ตา นี่ก็เป็นสะพานเก่าแก่ที่สุด นะคะ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมย้อนรอย ชวา เมื่อ 200 กว่าปีมาแล้ว สมัยตกเป็นอาณานิคมของดัช ก็จะเห็น สภาพบ้านเมืองสมัยโบราณ เหมือนเราย้อนรอยไปสมัยกรุงศรีอยุธยา อันนี้ก็คือเมืองเก่า นะคะ นี่คือการ เข้ามาสัมผัสวัฒนธรรม
Udah lupa gue lewat sini nih, gila. Udah lama gue nggak lewat sini.
ชวาดั้งเดิม
Dulu naik oplet gue lewat.
นี่ก็จะมาเที่ยว ท่าเรือเก่าแก่ อันนี้เป็นท่าเรือซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ยังใช้อยู่นะในการ ขนส่งสินค้าทางเรือ เป็นท่าเรือสำคัญแห่งหนึ่งในกรุงจาการ์ตาค่ะ เป็นท่าเรือเหมือนบ้านเรานี่ท่าเรือคลองเตย แต่ที่นี่เนี่ยเป็นท่าเรือเก่านะคะในปีพศ 1527
Just only for the local trading lah.
สมัยที่ดัตช์เนี่ยมา ปกครอง
Just only for the local domestic trading
อื
from Makassar, from Surabaya,
ม อ๋อ
from Kalimantan. Ship it is coming from local Indonesia local.
อ๋อ สินค้าของอินโดนีเซียนะคะก็จะมาขึ้นที่นี่สุราบายา
Kalimantan,
กาลิมันตัน
Makassar,
มาคาซา
semua.
อ๋อ The Old Harbor right? เป็นท่าเรือที่เก่าที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะในปี 1527 ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ในการขนส่งสินค้าไปสู่เกาะต่างๆของประเทศอินโดนีเซียค่ะถือว่าเป็นท่าเรือประวัติศาสตร์
He is very traditional ship.
อืมนี่เรือสมัยโบราณนะจะเป็นแบบเนี้ย
Nggak usah turun, Pak.
เรือสมัยโบราณ นี้เราก็เข้ามาถ่ายทำบริเวณคาโก้ย่านขนส่งสินค้า แต่เรือนี่ก็ยังใช้อยู่ 500 ปี 500 year right?
Yeah, 500 years.
โอ้500 ปีท่าเรือ
De toi à moi, je voudrais qu'on s'envole dans un unique rêve, mais qui nous rappelle notre bonheur.
สมัยก่อนเนี่ยนะคะดัตช์ก็ปกครองที่อินโดนีเซียค่ะนะคะ ก็มาสร้างท่าเรือแห่งนี้ไว้ค่ะนะคะ เราก็จะไปเที่ยวที่โอลด์ทาวน์นะคะ หรือเมืองเก่านะคะ ซึ่งเขาจะมี